แม่น มาแล้วครับ ลงสีดำ สีน้ำมัน สีดำ สีน้ำมัน ตอนนี้ช่างกำลังลงสีน้ำมันนะครับ สีดำนะ ตรงชื่อข้างล่างนะครับ นี่สีตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำ สีระเบิดครับ ตัวที่ลงใหม่ก็เป็นสีดำ สีน้ำมันนะครับ ลงทับ หลังจากที่ลงทาแลกเกอร์เรียบร้อยนะครับ ทาแลกเกอร์แล้วก็ลงสีดำนะครับ สีน้ำมันนะครับ ทับสีดำระเบิด นี่ เดี๋ยวนี้ช่างกำลังลงนะครับ เสร็จเรียบร้อย ฝั่งนี้จะลงสีทองนะครับ ตัวนี้สีทองนะครับ ตัวนี้จะทาสีทอง ตัวนี้คือเราลงแลกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เทคนิคนะครับ การลงสีให้สวยงามนะครับ ธรรมจักรยังไม่เสร็จนะครับ ธรรมจักรนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ นะ ยังไม่เสร็จนะครับ เราจะทาสีทองธรรมจักรนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะลงแลกเกอร์ครับ เคลือบไว้นะครับ ตอนนี้กำลังทาสีดำนะครับ เป็นสีน้ำมันนะครับ นี่ความแตกต่างเห็นชัดเจนเลยนะครับ นี่ดูนะครับ ความแตกต่างนะชัดเจนนะครับ จากสีนะ สีดำที่ลงก่อนหน้านี้นะครับ นี่ ตัวนี้สีดำที่ลงก่อนหน้านี้นะ ฝั่งนี้สีน้ำมันนะครับ นี่ นี่นะ ออกเงาเลยนะครับ ตอนนี้สีออกเงาเลยนะครับ นี่ เห็นเงาเลยครับ สวยแล้วนะครับ นะ เริ่มสวยแล้วนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ ออกเงาๆเลยนะครับ ตัวนี้จะทาสีทองนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะทาสีทองนะครับ นะ ตัวนี้ก็จะทาสีอีกครั้งหนึ่งนะครับ สีทองครับ ตัวนี้เราลงนะ แลกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ลงแลกเกอร์เรียบร้อยนะครับ เราจะทาสีทองอีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยลงแลกเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ เคลือบเงา ทาสีเคลือบเงาอีกครั้งหนึ่ง ครับจะสวยงามเลยนะครับ นี่ เทคนิคนะครับเป็นเทคนิคพิเศษของช่างนะครับ เทคนิคพิเศษของช่างนะครับในการทำป้าย นะป้ายไม้นะครับ ในการลงสีนะครับให้สวยงามนะครับ เริ่มออกเงาแล้วครับ มองไปเห็นเงาเงาเลยนะครับนี่ สีสวยงามแล้วนะครับ เห็นชัดเจนแล้วนะครับ นะ สวยงามนะครับ โอเคครับ สวยงามครับมองไกลๆสวยงามแล้วนะครับตอนนี้ดู สวยงามแล้วยังไม่เสร็จนะครับ ลงสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ จะถ่ายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับกดติดตามไว้นะครับ เทคนิคการลงสีนะครับที่สวยงามนะครับ